สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงศูนย์บริการซ่อมรถยนต์ในบ้านเรา มีอยู่มากมายหลายแบบ แต่ที่มีมาตรฐานในด้านงานบริการ ความชำนาญช่าง อะไหล่คุณภาพสูง ที่สำคัญได้รับการรับรองแบรนด์จากเยอรมนี นั่นก็คือ Bosch Car Service มีอะไรน่าสนใจบ้าง มาดูกัน ตอนนี้ลุงอยู่ที่ Benz CKW หนึ่งในสาขาของ Bosch Car Service เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ชะลอกันครับ สวัสดีครับพี่ชะลอ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงพี่
ผมชลออนุประเสริฐนะครับ กรรมการผู้จัดการของ Benz CKW Bosch Car Service ครับ
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ 30 ปีครับ
30 ปีแล้วโหนานนะพี่ แอบสงสัยนิดนึงครับทำไมพี่เปิดมาขนาดนี้แล้ว เรายังถึงต้องเป็น partner กับทาง Bosch Car Service ครับ
จริงๆแล้วนะครับ ระบบศูนย์บริการเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีเทคโนโลยี มีการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์มาตรฐานในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องการบริการรถยนต์นะครับ
ครับ ระบบเนี่ยรถมันก็เปลี่ยนไปทุกวันเงี้ยใช่ไหมพี่เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เครื่องมือก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
skill ช่างก็ต้องเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับ
อ๋อ การที่เป็น partner เนี่ยก็เลยช่วยส่งเสริมในเรื่องตรงนี้ประมาณนั้น
ใช่ครับ รวมทั้งอะไหล่ของ Bosch Car Service เอง ซึ่งมีรองรับสำหรับรถยนต์ ซึ่งมีความหลากหลาย และสามารถตอบสนองในศูนย์บริการได้ครับ
ที่ Benz CKW Bosch Car Service ให้บริการในด้านใดบ้างครับพี่
บริการรถยนต์ครบวงจร ตั้งแต่งานซ่อม ระบบเกียร์ ไฟฟ้า แอร์ ช่วงล่าง รวมทั้งงาน body และสีด้วยครับ
ก็คืองานตัวถังก็ได้โอ้ดีเนาะหายากเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ที่แบบทำครบขนาดนี้
ครับ
ลูกค้าที่เข้ามารับบริการนะครับ เป็นกลุ่มใดบ้างพี่ที่นี่
ของเราเป็นกลุ่มของผู้ใช้รถเบนซ์ส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนใหญ่
ครับ หรือกรณีที่กลุ่มลูกค้าที่ใช้เบนซ์อยู่มีรถยุโรปเราก็บริการให้ด้วย
อ๋อ
นะครับเช่น
ที่ผม
BM
BM ด้วย แต่ที่ผมเห็นด้านหลังเนี่ยพี่ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ก็เบนซ์เกาหลี
ใช่ครับ
ก็รวมซันยองด้วย
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ที่เดินมาผมก็เห็นหลายคันนะ ไม่ว่าจะเป็น Starwick Lexus ก็มีเข้ามาที่นี่หมด
ใช่ครับ ครับ
ทำได้เหมือนกันซ่อมได้
เรายังสามารถดูแลให้กับลูกค้าได้อยู่ครับ
ลูกค้าไกลสุดนี่ไกลถึงไหนพี่
ผมว่าบางนาแถวอ่อนนุชนครปฐม
ครับ
สุพรรณบุรี เชียงใหม่
<laughs> ครับ
มีครับลูกค้านะครับครับผม
มีมา ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้อยากจะพูดถึงหน่อยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพวกรถคลาสสิกรถสะสมที่นี่ทำเยอะมากนะพี่
ใช่ครับ เราก็ยังสามารถดูแลเกี่ยวกับเรื่องพวก restore ของรถคลาสสิกของเบนซ์นะครับนะ
ครับ
ซึ่ง ความต้องการของลูกค้าแบบไหนเราสามารถดูแลให้ได้
ครับถ้าเวลาผมไปดูศูนย์บริการทั่วไปอ่ะหรือว่าอู่ซ่อมทั่วไปอ่ะเกี่ยวกับเรื่องรถสะสมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจับแล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวสำหรับผมนะครับอย่างแรกเนี่ยเจ้าของหรือว่าคนดูแลเนี่ยจะต้องเกิดทันก่อนจะต้องเข้าใจก่อน2มันจะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของโน้ตฮาวความรู้3จะต้องมีทีมช่าง support ได้และ4ต้องมีอะไหล่ที่มีคุณภาพ
ครับ
อย่างพวกนี้ครับใช้ของ Bosch ได้ด้วยไหมครับ
ได้ครับเช่นระบบไฟฟ้านะครับจะเป็นปั๊มเชื้อเพลิงนะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์พวกไดสตาร์ท
อือฮึ ครับ
ไดชาร์จนะครับยังสามารถใช้ของ
ครับ อืม
Bosch ได้อยู่เพราะว่าในกลุ่มรถคลาสสิกเองเนี่ยที่เราสามารถตอบสนองได้
อืม ครับ
หนึ่งเราต้องใจรัก
อันนี้จริงเห็นด้วยครับ
แล้วก็พร้อมที่จะมีความมุ่งมั่น
อือฮึ
นะครับเพราะว่ารถพวกรถคลาสสิกในการ restore ไม่ใช่เรื่องง่าย
จริงมันต้องใจรักจริงๆเนาะ
ใช่ครับพอมีใจรักปุ๊บแล้วมีทีมงาน
ครับ
นะครับ
อืม
อุปกรณ์จริงๆแล้วหรือพวกอะไหล่เนี่ย ยังหาได้อยู่
ยังหาได้อยู่ด้วย
ครับ
ที่นี่ก็รับหาเหมือนกัน
ถูกต้องครับเรารับหาให้ทุกรุ่น
ครับอย่างคันนี้พี่ทำมานานแล้วหรือยัง
อันนี้เข้าประมาณเกือบปีครับ
เกือบปีแล้วใช่ไหมครับ น่าจะปีไหม
คงจะได้ประมาณนั้นครับเพราะว่าคันที่องค์ประกอบในการมาเนี่ยค่อนข้างจะชิ้นส่วนอะไร หายไปเยอะหรือไม่ครบเพราะนั้นเนี่ยในการที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์เนี่ยต้องใช้เวลานิดนึง
อืม
นะครับ
คำว่าความสมบูรณ์เนี่ยมันหมายถึงว่าต้องรวมถึงเดิมด้วยไหมพี่ประมาณนั้นป่ะ
จริงๆแล้วถ้าเดิมเนี่ยมันจะง่ายนิดนึงครับเรามา
อืม
restore หรือเราใช้ชิ้นส่วนของอะไหล่เก่า
ครับ
มาทำให้ฟื้นฟูให้เกิดสภาพใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็บางชิ้นก็มันจะง่ายกว่า
อืม ครับ
นะครับยกเว้นบางชิ้นที่ไม่มีเราสามารถ
ครับ
สั่งได้
อันนี้เรายังต้องเบิกต่างประเทศไหมพี่
ถูกต้องครับในบ้านเรานี่หายากมากนะ
ครับ
ทุกชิ้นส่วนเราจะเบิกต่างประเทศเกือบทั้งหมด
ครับจุดเด่นของ Bosch Car Service คืออะไรพี่
ผมว่าจุดเด่นของ Bosch Car Service นะครับมีอะไหล่ที่รองรับหลากหลายแม้แต่รุ่นปัจจุบันจนกระทั่งรถรุ่นคลาสสิกก็ยังสามารถมีอะไหล่รองรับได้
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
จะเป็นปั๊มเชื้อเพลิงไส้กรองเบนซินรวมทั้งคอยจุดระเบิดก็ยังใช้ของ Bosch ได้อยู่
คือสมมุติว่า คุณเล่นรถสะสมเนี่ยคุณนึกอะไรไม่ออกเนี่ยมาถามหาได้เลยพวกนี้เราก็มี
ได้เลยครับ
โอ
ค้รับ
ง่ายเลยเบิกง่ายเลยเงี้ยนะพี่
ใช่ครับผมครับ
อืม
พอเราสามารถหาชิ้นส่วนอะไร
ครับ
ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังใช้รถกลุ่มนี้อยู่
พี่ แนะนำนิดนึงอย่างรุ่นเนี้ยมันชื่อรุ่นอะไรพี่
ตัวนี้เป็นตัว W107 ครับ
107
ครับ
เอาลงนิดนึงให้คนเห็นหน้าหน่อยเนาะอย่างสวย
ครับ
นี่ต้องใส่ดาวลอยใช่ไหมพี่
ครับต้องใส่ดาวรอย
อายุกี่ปีได้แล้วครับคันนี้
ตัวนี้ก็อยู่50ปีครับ
50 ปีแล้ว
ครับ
ขอลองฟังเสียงนิดนึงนะพี่อยากฟังมากเลย
ได้ ได้ครับ
พวกนี้นะครับไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะเราอาจจะได้เห็นงานโชว์รถเท่านั้นเอง โอ้โห ทีเดียวติด ไม่ต้องถามนะพี่ว่ากี่กิโลลิตร
ใช่ครับ เป็นรถในอดีตผมว่าในช่วงนั้นน้ำมันคงไม่แพง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเองเรื่องน้ำมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ
ผม ครับ ผมก็ทันอยู่ในยุคช่วงยังไม่ถึงเลขสองหลักอะประมาณนั้นอะ
ครับ
สวยจริงครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมแอบเดินดูนะครับที่เนี่ยรถสะสมเยอะมากพี่นับไปนับมาเนี่ยเกิน10คันอีกนะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีพวกรถแบบใช้เครื่องเดียวกันนอกค่ายอย่างซันยองก็เยอะอยู่ คันที่พี่เคยทำนะครับแล้วลึกที่สุดเนี่ยประมาณปีไหนพี่
ต้องประมาณปี 1956 ครับ
196เดี๋ยวนะ
ครับก็เป็น 190 SL
ประมาณ
70
70เกือบ 80โอ้โหเกษียณไปนานแล้วรับบำนาญด้วย
70 ปี ครับ
<laughs> รถคลาสสิกเนี่ยผ่านมือในการบิวพี่อะมาประมาณสักกี่คันแล้วครับตอนนี้
ก็ประมาณ 10 กว่าคันครับ
10กว่าคันนะครับ
ครับ
แต่ก็เป็นรุ่นแบบนี้หมดเลยคุณปู่คุณทวดหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวยเนาะ
ครับ
แต่ละคันไม่ต้องบอกนะว่าลงไปเท่าไหร่
ครับ
แน่นอนว่าผมว่ามันเกินรถใหม่ไปเยอะ
มัน ใช่ครับเพราะมันขึ้นอยู่กับสภาพที่ลูกค้าเอามาให้เรา
ครับ
นะครับได้ฟื้นฟู
ครับ
นะครับ
ขออนุญาตนะพี่อย่างคันนี้ในบ้านเรามีสักประมาณกี่คัน
ตัวนี้แหละครับ
ครับ
ก็จำนวนหลายสิบคันนะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยช่วงที่ผลิตเนี่ยค่อนข้างจะผลิตเยอะอยู่ นะครับ
แต่ว่าการที่มันเป็นพวงมาลัยขวานี่มันหายากไหมพี่ยุคนั้น
ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามารุ่นหลังๆเนี่ยเบนซ์เองก็ผลิตพวงมาลัยขวาค่อนข้างจะมีจำนวนเท่าๆกับพวงมาลัยซ้ายเหมือนกันครับ
ครับเพราะว่าอย่างยุคนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนำเข้า
นะครับ
100%
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ายุคนั้นเนี่ยเขานำเข้าจากอังกฤษไหมพี่
ก็มีครับจากอังกฤษส่วนใหญ่เพราะเป็นพวงมาลัยขวาอยู่แล้ว
เนาะน่าจะเป็นประมาณนั้น อังกฤษญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ผมก็เคยทันรถที่แบบเบนซ์ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียน้อยมากไม่ค่อยเจอ
ครับ ครับ น้อยมากครับ ครับเยอรมันก็น้อยครับ
จะเจอสองที่นี้ แล้วที่นี่มีผลิตภัณฑ์ของ Bosch อะไรขายบ้างครับ
ปัจจุบันของ Bosch มีแบตเตอรี่ยางปัดน้ำฝน
ครับ
หัวเทียนปั๊มเชื้อเพลิง
ครับ
ไส้กรองรวมทั้งอะไหล่ที่เป็นระบบไฟฟ้า บางตัว
อย่างพวกฟิลใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วนะครับของ Bosch เองมันมีตั้งแต่ ระบบไฟส่องสว่างนะครับ
หลอดไฟ
หลอดไฟนะครับแล้วก็ประเภทรีเลย์หรือกล่อง ECU บางตัวนี่ก็ยังใช้ของ
ครับ
Bosch อยู่
ครับ
นะครับ
แล้วอะไรที่ขายดีที่สุดพี่
ผมว่าก็จะเป็นช่วงแบตเตอรี่ใบปัดน้ำฝน
ครับ
ระบบปั๊มเชื้อเพลิง
ครับแล้วผลตอบรับจากลูกค้าครับเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ Bosch เป็นยังไงบ้างพี่
ผมว่า Bosch เองเนี่ยเป็นตัวที่ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายอยู่แล้วครับนะเพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของ Bosch เองทำให้กับรถในยุโรปหลายค่ายมากเพราะฉะนั้นเองตัวสินค้า Bosch เนี่ยเป็นสินค้าที่มาตรฐาน นะครับเพราะฉะนั้นตัวสินค้าเองเนี่ยจะบ่งบอกถึง ความเชื่อมั่น แล้วราคาก็ยังสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย
ก็คือซ่อมยุโรปแต่ไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้ ถ้าเราเลือกใช้พวกผลิตภัณฑ์แบบนี้ประมาณนั้นก็คือได้สมรรถนะเท่ากันประสิทธิภาพมาตรฐานเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ชะลอแล้วพี่ทำยังไงครับ ถึงได้เป็นหนึ่งใน Bosch Car Service ต้องผ่านเกณฑ์อะไรบ้างครับ
ก็คงต้องแจ้งไปที่ Bosch ว่าเราอยากเป็นศูนย์ Bosch Car Service ทาง Bosch ก็จะส่งข้อกำหนดมาให้
ครับ
ตามเงื่อนไขของ Bosch นะครับ
ก็คือเราต้องทำให้ได้มาตรฐาน
ถูกต้องครับ
แล้วเขาก็จะมาตรวจเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับ คือถ้าเป็นศูนย์อยู่แล้วเนี่ยอันดับหนึ่งต้องมีมาตรฐาน นะครับกฎเกณฑ์ที่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ข้อกำหนดของ Bosch ก็จะมีอีกนะฮะเพื่อจะได้พิจารณานะครับในการเป็นศูนย์
ครับแล้วมันเฉพาะรถยุโรปอย่างเดียวเหรอพี่ หรือว่ารถญี่ปุ่นได้ด้วย
ผมว่ารถทั่วไปครับได้หมดครับ นะครับเป็น all car ครับของ Bosch Car Service นี่ไม่ได้จำกัด
เนาะเพราะว่าเท่าที่ผมใช้เนี่ยอย่างหัวเทียนเนี่ยผมก็ใช้หัวเทียนของ Bosch เหมือนกันในรถญี่ปุ่น ในรถยุโรปมันมีเรารู้อยู่แล้ว อะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเป็นพวกกรองใบปัดน้ำฝน พวกนี้รถญี่ปุ่นก็ใช้ได้ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับผมว่าสินค้าของ Bosch เองนะวันนี้ทำหลากหลายครับนะตอบสนองให้รถยุโรปรถญี่ปุ่นอยู่แล้วครับผม
แล้วที่ CKW ครับ เปิดวันไหนปิดวันไหนบ้างพี่
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ ปิดเฉพาะวันอาทิตย์ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
8:30 ถึง 17:30 ครับ
สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนพี่
เบนซ์ CKW อยู่บนถนนบรมราชชนนี ระหว่างพุทธมณฑลสาย 2 พุทธมณฑลสาย 3 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพครับ
ง่ายๆนะครับ อยู่ตรงข้ามกูเม่มาร์เก็ต ช่องทางการติดต่อพี่
ของเรามีเบอร์โทร 02 889 7873-5 รวมทั้งเบอร์ฉุกเฉิน 081 484 2150
อันนี้คือตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
24 ชั่วโมงครับ
แล้วช่องทางโซเชียลเรามีไหมครับ
ครับ เรามี Facebook ครับ เรามีทางไลน์
ถ้างั้นเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ลุงลงให้ข้างล่างนะ ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ชะลอมากนะครับ
ครับ
ถ้ามีอู่ไหนสนใจอยากเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นศูนย์ Bosch Car Service สามารถทักไปใน inbox เพจ Bosch Auto Parts Thailand ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลุงแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ การดูแลรักษารถยนต์ไม่ใช่เรื่องยาก ยิ่งมีศูนย์บริการที่ดี มีมาตรฐานอยู่ใกล้บ้าน ยิ่งไว้ใจได้ อย่าง Bosch Car Service เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ